สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ellie Langy นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหม ตอนนี้ที่ไทยเลือกตั้งกันแบบว่าเมามันเลย ก็เป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะคะ ขอให้ได้พักผ่อนไวๆนะคะ ก็วันนี้แอจะมารีวิววิชาที่แอเรียนอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ painting หรือว่าช่างทาสีสำหรับงานก่อสร้างนั่นเอง ก็คือตอนนี้แอเรียนช่างทาสีที่ Australia อยู่ที่เมลเบิร์นใช่ไหมคะ โรงเรียนชื่อว่า Orange Education College อยู่ที่พอร์ตเมลเบิร์นมันห่างจากเมืองไปประมาณ สามสิบ นาทีต้องนั่งรถออกไป ของแอนเนี่ยคือมี สอง คอร์ส Certificate สาม กับ Certificate สี่ ซึ่งตอนนี้แอนเรียน Certificate สาม มาได้ เจ็ด เดือนแล้ว จะมารีวิวให้ทุกคนฟังว่า เจ็ด เดือนที่เรียนมาเขาสอนเรื่องอะไรบ้าง จะมีตอบคำถามด้วยนิดหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่ถามกันเข้ามาสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ อันแรกเลยทำไมแอถึงเลือกเรียนช่างทาสีที่ Australia อันดับแรกเลยแออยากจะได้ พี อาร์ ที่นี่ใช่ไหมคะ ช่วงนั้นนะแอก็ต้อง research ว่าจะต้องเรียนสาขาอาชีพที่เป็นอาชีพขาดแคลน ซึ่งมันก็จะมีหลักๆที่เขาเรียนฮิตๆกันก็จะมีเชฟ มีพยาบาล ช่างไม้ ถ้าเป็นมหาลัยก็อันนี้จะเป็นกลุ่มของ diploma คือเป็นกลุ่มเหมือนปวส ปวช แต่ถ้าเกิดเป็นมหาลัยมันก็จะมีพวก ไอ ที พวกวิศวะคอม พวกสถาปัตย์ คุณครู เรียนเป็นคุณครูก็มี คุณครูประถมอะไรเงี้ยก็ขาดแคลน คือตอนที่แอจบคอร์สวีซ่าภาษาและจะต่อ diploma เนี่ยแอก็สนใจอยู่สองอันคือระหว่างปริญญาโทสถาปัตย์ที่นี่กับช่างทาสี แต่คือเหมือนทั้งสองอันอะคือสามารถยื่นขอ พี อาร์ ได้เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนพี่เขาแนะนำว่าหนึ่งเลยคือปริญญาโทมันแพงมากเหมือนปีละหนึ่งล้านบาท แล้วแอก็แบบมันจะหนักไปไหมสำหรับเราอะไรเงี้ย ก็เลยชั่งใจแล้วอีกอันอย่างที่สองก็คือมันยากเหมือนมันจะขอมีโอกาสขอยากกว่าช่างทาสี เพราะเหมือนช่างทาสีคู่แข่งมันจะน้อยกว่า แล้วก็ใช้ทุนน้อยกว่า ก็เลยคิดว่าโอเค ณ ตอนนั้นคิดว่าช่างทาสีเป็นทางเลือกที่โอเคที่สุดสำหรับแอแล้ว ก็เลยเลือกช่างทาสี แต่ถ้าเกิดถามว่าจะต้องจำเป็นต้องจบสถาปัตย์หรือว่าตรงสายมาไหมถึงจะต้องสมัครได้ก็คือไม่ต้องนะคะ จบอะไรมาก็ต่อช่างทาสีได้ โอเค ต่อไปเรียนช่างทาสีหนักไปไหมสำหรับผู้หญิง จริงๆแอว่าส่วนตัวคือไม่หนักเกินไป แบบว่าใครๆก็สามารถทำงานทำอาชีพนี้ได้ สิ่งที่มันจะหนักสำหรับแอคือมันเหมือน มันเป็นอาชีพที่ไม่ใช่จริตของผู้หญิงขนาดนั้น ขนาดเหมือนอย่างแอเรียนสถาปัตย์มา มันก็จะแบบไม่ได้มีความเป็นผู้หญิงมากขนาดนั้นใช่ไหม แต่เรารู้สึกว่าจริตของงานช่างก่อสร้างมันแบบ มันต้องถึก มันต้องบึน มันต้องแบบ ถ้าถามว่าหนักไปสำหรับผู้หญิงไหม แอว่าไม่หนัก แอว่าเราสามารถทำงานนี้ได้ แต่มันอาจจะขัดกับจริตของผู้หญิง ถ้าเกิดสมสมมุติว่าเป็นผู้หญิงที่ผู้หญิงมากๆ มันเป็นงานเหมือน มันไม่ใช่งานที่แบบผู้หญิงทุกคนจะทำได้อะ มันต้องมีจริตของความแมนนิดนึงในการทำ ในการทำงานนั้น แล้วก็แบบอาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน แต่ว่า สำหรับแอ โอเคทำได้ แต่แค่ ไม่ได้ชอบขนาดนั้นสำหรับแอนะ แต่ว่าไม่ใช่เพราะว่ามันหนักเกินไป แอไม่ชอบเพราะว่ามัน มันน่าเบื่อ อืม ถ้าเกิดเหมือนเราเรียนไปถึงขั้นหนึ่งแล้วเราได้ดีไซน์ หรือได้ทำอะไรที่มัน create นิดนึงอะ่ะ มันก็อาจจะ สนุกขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย ตอนนี้คือสำหรับแอคือมันน่าเบื่อเกินไป เพราะว่ามันแบบเป็นเป็นเรื่องของวิธีการ เกินไปตอนนี้นะ โอเค ก็ถามว่าผู้หญิงเรียนได้ไหมผู้หญิงเรียนได้ไม่หนักเกินไปค่ะ สรุปต่อไปก็คือสังคมที่เรียน ส่วนมาก ห้องแอมีเจ็ดคน เจ็ดคนในนั้นมาเรียน painting เพราะว่าอยากได้ พี อาร์ หมดเลย ไม่มีใครอยากจะเป็น painting หรือ painting หรือว่าอะไรเลย ทุกคนมาเพราะว่าอยากจะได้ พี อาร์ หมดเลย แล้วทุกคนมาจาก South America หมดเลย แบบชิเลียน โคลัมเบีย อิตาลีอะไรเงี้ย แบบ อ่าไม่มีเอเชียเลย แต่มีเอเชียแต่ที่โรงเรียนมีเอเชียเรียนนะคะไปเป็นช่างไม้ มีคนไทยรู้สึกว่าจะมาสามคนที่เจอ เป็นผู้ชายหมดเลย ยังไม่เคยเจอคนไทยผู้หญิง แต่ว่าเพื่อนแน่กำลังจะตามมาเร็วๆนี้เป็นคนไทยผู้หญิงก็หวังว่าจะได้เรียนด้วยกัน เพราะว่าเหงามากไม่มีไม่มีผู้หญิงเอเชียเลยสักคน เลย ไอ้ก็งงมากแบบมีผู้หญิงอยู่แค่ สี่คนหรือสามคนนั่นแหละทั้งโรงเรียนที่เห็นอยู่สี่คนใช่ ก็แบบเหงามากอยากได้เพื่อนผู้หญิงที่เป็นเอเชียสักคนหนึ่งเพราะว่า culture ยุโรปก็ค่อนข้างค่อนข้างแตกต่างกับเราค่ะเหมือนบางทีเราก็แบบไม่ได้ไม่ได้ get เขาอะไรเงี้ยแบบขนาดแอเป็นคนค่อนข้างเปิดแล้วนะแต่แบบ บางทีเขาก็ดูแบบเถื่อนกันไปหน่อยอะไรเงี้ยสำหรับสำหรับแอด้วยนะหรือว่าเป็นเพราะโรงเรียนเป็นโรงเรียนช่างด้วยก็ไม่รู้ ก็โอเคประมาณนี้ ต่อไปคำถามสุดท้ายคือค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายคือจ่ายอยู่ที่เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย ดอลลาร์ค่ะ ก็คือ หนักเหมือนกัน เรียนทุกเดือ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 น จ่ายไป แอจ่ายทั้งหมด สิบแปด เดือน สอง ปีนะคะ พอสอง สองปี เรียน สอง ปี ก็ถามว่าคุ้มไหม ถ้า จากวันที่เริ่มเรียนวันแรกจนถึงวันเนี้ยเจ็ดเดือน ถ้าถามว่าเรื่องความรู้ ถ้าเทียบกับเงินที่เสียไปคุ้มไหม สำหรับแอ แอรู้สึกว่าไม่คุ้มเลย เพราะว่า แอรู้สึกว่า เนื้อหาที่เรียนเจ็ดเดือน มันสามารถเรียนแค่สามเดือนก็จบแล้ว แต่ว่าถ้าถามเรื่องอนาคตก็คุ้มอยู่ ก็คุ้มอยู่ ก็ประมาณนี้ โอเค มาเข้าประเด็นหลัก เจ็ด เดือนที่เรียนมาเรียนอะไรบ้างนะคะ อันแรกก็คือ carry out measurement and calculation ก็คือสอนเรื่องการวัดพื้นที่ วัดผนัง วัดเหมือนประมาณแบบว่า เราจะต้องใช้สีกี่กี่กล่อง เราจะต้องรู้ว่าพื้นที่ห้องเป็นเท่าไหร่อ่าสอนอ่านแผนบ้านแผนผังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดไม่มีความรู้สถาปัตย์มาก่อนได้ว่าแอก็คงไม่เข้าใจ มาอืมก็คงจะไม่เข้าใจแต่ว่าเนี้ยคือมันก็ก็ก็ get ระดับหนึ่งเพราะว่าเหมือนเรารู้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหัวข้อต่อไปคือ use painting and decorating and tool equipment สอนเรื่องการใช้สี สอนเรื่องการใช้เครื่องมือ สอนเรื่องการ organize เครื่องมือ สอนตั้งแต่ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรอันนี้เรียกว่าอะไร อันนี้แปรงเรียกว่าอะไร แปรงมีกี่แบบ เครื่องมือการใช้มีกี่แบบ เครื่องมือมันก็มีหลายอย่างอะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยก็คิดว่าต้องเรียน อืม แบบมีหลายอย่างว่า แล้วก็เรื่องสอนไปถึงเรื่องการ organize organize เครื่องมือที่เรามีอยู่ หลังจากใช้เสร็จแล้ววิธีล้างล้างยังไง เครื่องมือแปรงนี้วิธีล้างต้องล้างยังไง ล้างให้ถูกต้องทำยังไงเงี้ย อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ซึ่งคนที่ไม่เรียนเขาก็จะอาจจะไม่รู้ ซึ่งอันเนี้ยมันตอนที่เรียนบทเนี้ยมันมีแบบว่า จริงๆงานทาสีไม่ต้องมาเรียนก็ก็ทำงานทาสีได้ แค่สมัคร white card ก็ทำได้แล้วเนี่ย ซึ่งบางคนพอไม่ได้เรียนแล้วไม่มีความรู้แล้วไปละเวลาเขาเหมือนมันจะมีอันนึงคืออาจารย์เขาก็พูดกันอะว่าเหมือนอันเนี้ย เขาก็เห็นคนเวลาทาล้างอันเนี้ยเขาก็ทำแบบ เอาแปรงอะไปสะบัดน้ำที่เท้าแบบให้มันสะเด็ดน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วเหมือนเขาก็พูดว่าอันนั้นอะห้ามทำนะเออแล้วเหมือนเพื่อนแม่ก็เหมือนประมาณว่า เพื่อนแม่ก็พูดประมาณว่า เนี่ยเห็นเห็นคนที่เดินผ่านไซต์ก่อสร้างเห็นคนที่เป็นช่างทาสีเขาทำอ่ะ ก็เห็นเขาทำกันเยอะแยะอะไรเงี้ยครูเขาก็พูดเลยว่าอันนั้นไม่ใช่ช่างทาสี อันนั้นอันนั้นเขาแค่ pretend เขาใช้ว่า pretend pretend to be painting ก็คือเหมือน เหมือนกึ่งเหยียดนิดนึงสำหรับเหมือนเข้าใจไหมว่าคนไม่ได้จบมาไม่รู้แล้วไปทำอย่างนั้นนะเขาไม่ยอมในในทางการใน Australia หรือว่าในคน Aussie อะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่ได้แอบเหยียดคนกลุ่มนี้นิดนึงคือแบบว่า อันนั้นอะไม่ได้ยอมรับว่าเป็นช่างทาสีนะเออแค่แบบก็แค่คนที่ไปทำงานทาสีอะไรเงี้ยก็แบบเออเขาก็เหยียดนะว่าไม่ได้ อืม ก็ประมาณนี้ก็ มันก็มีแบบนี้เหมือนกันก็ว่าไม่ได้นะคะทุกคน ซึ่งอันต่อไปเป็น apply paint by brush and roller ก็คือคือตรงตัวเลย apply paint ก็คือการทาสีโดยแปรงและ roller roller ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะไอ้ลูกกลิ้งอะ ตึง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 เขาก็สอนว่าอันนี้คืออะไรการใช้คืออะไรองศาที่ถูกต้องคืออะไรวิธีการใช้ เป็นยังไงวิธีการล้างเป็นยังไงเหมือนเดิม แล้วก็อ่าแล้วก็ เอ่อจะมีเรื่องของแบบว่า เหมือนการเราที่เราใช้แปรงเราใช้ทาตรงมุมหรือทาตรงขอบมุมหรือทาตรงแบบจุดจบของฝ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีเทคนิคของการใช้สะบัดมือสะบัดแปรงหรือแบบมันก็เป็นเทคนิคของเขาเขาก็สอนประมาณนั้น อืม ก็ประมาณนี้หัวข้อนี้ซึ่ง แต่ละ unit ที่แอบอกอะจะเห็นภาพว่ามันเหมือนแบบนิดเดียวใช่ไหมแต่เขาใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง week ในการสอน นั่นแหละที่แอบอกว่ามันถึงไม่ได้คุ้มเพราะว่า เนื้อหาที่เขาสอนอะมันมีประโยชน์นะ แต่ว่าคิดว่าสองวัน หัวข้อหนึ่งสองวัน หรือสามวันอะไรเงี้ยก็พอแล้วอะมันไม่ต้องใช้แบบว่า สอง week ก็คือหกวันในการเรียนสิ่งนี้คือแทบจะไม่ได้มีอะไรจะทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยใน unit หนึ่งก็ประมาณนี้ค่ะ โอเค ต่อไป calculate cost of construction working อันนี้เป็นสอนคำนวณ ถ้าเหมือนในงานสถาปัตย์เราก่อนเราทำงานเราก็จะมีการประเมินราคาใช่ไหมคะ ในประเมินราคามันก็จะมีใบ มีการเขียนแผนการทำงาน มีการเขียนวัสดุการทำงานมีอะไรบ้าง อันนั้นคือหนึ่งใน process ของ การการคำนวณก่อน อันนี้เขาก็สอนมาเหมือนกัน ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นแค่หนึ่ง process จริงๆแล้วมันก็จะมีตั้งแต่เราคุยกับลูกค้า เราดีลกับลูกค้า สมมติเรารับงานเรารับเหมาช่างทาสีมาใช่ไหมเรารับเรารับงานทาสีมา เราควรจะ เริ่มที่ start ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เขาจ่ายมัดจำมาก่อนอะไรเงี้ย ก็คือเป็นเหมือน เป็นเหมือนวิธีการเกี่ยวกับการทำงานเรื่องเงิน อืมเขาก็สอน อันนี้ก็สอน ก็คือคิดว่าก็โอเค ก็จะโอเคก็ดีค่ะเรื่องนี้ ต่อไปเป็นเรื่องใหม่ ซึ่งแอค่อนข้าง enjoy กับอันนี้แบบว่าไม่รู้มันดูแตกต่างจาก การล้างเครื่องมือแล้วก็การเก็บเครื่องมือ ก็คืออันนี้คือเป็น apply wallpaper ก็คือการทำ wallpaper การติด wallpaper ซึ่งเอาจริงๆ wallpaper มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นใช่ไหม แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ ถ้าไม่ได้เรียนก็ไม่รู้ เป็นเรื่องของแบบว่า wallpaper มันมีหลาย type หลายประเภทหลายประเภท แล้วก็หลายแบบ แล้วก็กาวที่ใช้กับ wallpaper ในแต่ละพื้นผิวของตัวผนังมันก็ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็น standard ของ Australia ด้วย ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันที่ไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่คิดว่า อันเนี้ยคือมันสนุก คือแอร์สนุก แล้วอันเนี้ยคือได้ลองลงมือทำเองด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็มีการแบบว่า คำนวณ เขาเรียกว่าอะไร คำนวณ wallpaper จากผนัง สู่ผนังนึกออกไหมแบบว่าเราแปะไปแปะไปเรื่อยแล้วคือการเข้ามุมการเข้า corner ของแต่ละ wallpaper เนี่ยมีเทคนิคการทำยังไง การจบล่างบนการทำฝ้า แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์อะไรเงี้ยมันก็ สนุกดีสำหรับแอร์ชอบ wallpaper นะแต่ wallpaper นี่คือ take time สาม week ในการเรียนไอ้แบบ <gasps> oh my god สาม week โอ้โห อืม ประมาณนั้นก็คือแบบ อืม ก็เยอะดี ต้องบอกก่อนว่าในหนึ่ง unit มันจะมีทั้งฟัง presentation สองคือทำ assignment ก็คือทำแบบฝึกหัด อันที่สามก็คือเป็นปฏิบัติ มันจะมีสามส่วน ทุกทุก unit จะมีสามส่วนแบบนี้ โอเค ต่อไป work safety with lead painting ก็คือ lead painting คือสารตะกั่วในสี ซึ่งอันเนี้ย อืมแอนเนี้ยแอนไม่รู้มาก่อนเลย เพราะว่าเขาบอกว่าในสีมันจะมีสารตะกั่วอยู่ แอนไม่รู้ว่าที่ไทย เป็นยังไง แต่ว่าที่เนี่ย อาคารทุกอาคารที่ถูกสร้างก่อนหนึ่งปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ บ้านทุกบ้านในสีจะมีสารตะกั่ว แล้วซึ่งสารตะกั่วนะมันเป็นสารอันตราย ถ้าเกิดหายใจเข้าไปหรืออะไรมันก็ทำให้เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันคือคือหลักๆเลยคือมันโดนแบนในปัจจุบันเนี่ยมันโดนแบนแต่ก่อนหน้านั้นมันไม่ได้โดนแบนก่อนหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์มันไม่ได้โดนแบนใช่ไหมคือมันเป็นอย่างนี้ สารเนี้ยมันจะไม่ได้อันตรายถ้ามันอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นมันอาจจะอันตรายแค่นิดเดียว แต่มันจะอันตรายถ้ามันกลายเป็นฝุ่น นั่นหมายความว่าถ้าเรามีการ renovate บ้านแล้วเราเราก่อนเราจะทาสีเราจะต้องกำจัด สีเก่าออกไปใช่ไหมคะด้วยการแบบทรายพอมันกลายเป็นฝุ่น มันก็อันตราย มันไม่ได้หมายความว่าพอมันกลายเป็นฝุ่นแล้วคนเดินมาสูดมันอันตรายนะคน get ใช่ไหมคือถ้าเราเป็นช่างทาสีแล้วเราไม่รู้การทำงานที่มันถูกต้องเกี่ยวกับสารตะกั่วเนี้ยแล้วเราไปฝน สิบสิบบ้านแล้วเราแบบทำงานไปเป็นสิบปีสิบปีมันก็อันตรายกับเราไงเขาก็เลยสอนว่าการทำงานกับสารตะกั่วเนี่ยมันทำยังไงบ้างมันก็ต้องเริ่มตั้งแต่แบบการตรวจสารตะกั่วด้วยเครื่องมือมีเครื่องมืออะไร อ่าเป็นเป็น test เขาเรียกว่าเป็น test kit เป็นเครื่องมือการตรวจว่า สีเนี้ยมีสารตะกั่วไหมหรือว่า อะไรเงี้ยก็คือเป็นตั้งแต่เริ่มเลยตรวจถ้ามันตรวจแล้วต้องเจออะไรต้องรายงาน supervisor ต้องอ่าทำ barrier กั้นเป็นพื้นที่ที่มีสารตะกั่วใส่ชุด พี พี อี ให้ถูกต้อง พี พี อี ก็คือเป็นชุดเหมือนชุดสีขาว เป็นชุดที่ถูกต้องค่ะใส่เครื่องมือใส่มาสก์ใส่หูอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่แว่นตาหรือแบบแล้วแต่งานที่เราจะทำนั่นคือเขาเรียกว่า พี พี อี โอเคก็ประมาณนี้ซึ่ง วิธีการทรายออกปกติอะคือเขาก็ทรายปกติใช่ไหมพอมันแต่พอพอมันพอบอกว่าสารตะกั่วมันเป็น มันเป็นอันตรายถ้าเป็นฝุ่นเงี้ยเขาก็สอนวิธีเป็น มีวิธีไหนบ้างที่ใช้ทรายโดยที่ทำให้ไม่ทำให้เกิดฝุ่นก็คือเป็นทรายกับน้ำทรายกับอะไรเงี้ยค่ะก็แบบใช้น้ำเป็นตัวช่วยก็ประมาณนี้ก็ประมาณนี้เรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกัน โอเคต่อไปสุดท้ายคือเป็นเรื่องเอ่อเป็น prepare existing coat and surface of painting ก็คือเหมือน อันนี้ก็เป็นเรื่องของก่อนเราจะทาสี ก่อนเราจะทาสี ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง อืมก็เรื่องประมาณนี้ ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแบบตั้งแต่เตรียมพื้นที่กั้น barrier นู่นนี่นั่น แล้วตอนทาตอนก่อนทาเราก็ต้องเตรียมอ่าเขาเรียกว่าเตรียมพื้นผิวค่ะเตรียมพื้นผิวก่อนที่จะ อย่างเหมือนเมื่อกี้ก็คือเราต้องรู้จักเครื่องมือการทราย เครื่องมือการ sand เครื่องมือการ sand เครื่องมือมันก็มีหลายตัวมีแบบเนี้ยสำหรับ sand พื้นผิวแบบนี้แบบนี้สำหรับ sand พื้นผิวแบบนี้ตัวเล็กตัวใหญ่กับ paper ที่ใช้ในการเปลี่ยนอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะนึกภาพไม่ออกแต่ว่า โอเคมันก็ประมาณนั้นโอเคมันมันก็ประมาณนั้นนะคะคือเตรียมพื้นผิวก่อนที่เราจะทาสีแล้วก่อนที่เราจะทาสีเราก็ต้องลง primer ก่อนแล้วเราก็ต้องลง พอลง primer เสร็จเราก็ต้องลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ มันก็เป็นประมาณเนี้ยทุกคนก็ เจ็ดบทประมาณนี้ค่ะทุกคนก็จบแล้วเจ็ดบท เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับแอร์ส่วนตัวที่ เรียนมาแอร์รู้สึกว่า แอร์ไม่ได้ enjoy ขนาดนั้นเพราะแอร์ไม่ได้ชอบมากแล้วก็แบบ เรียนเรียนด้วยแบบความก้ำกลืนฝืนทนต่อไปนี่ขนาดก้ำกลืนฝืนทนก็คิดว่าได้ความรู้อยู่นะ อืมก็คิดว่ามันน่าจะก็จะอาจจะดีขึ้นนะคะคือเราก็ เราก็เรียนหนักด้วยทำงานหนักด้วย แล้วก็หลาย ๆ อย่างเราก็เต็มที่ก็เต็มที่กับทุกๆวัน ซึ่งวันนี้ก็แบบ day off ไปเรียนตอนเช้าแล้วตอนเย็นไม่มีอะไรทำก็มาถ่ายคลิป ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยอะไรทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วย เผื่อว่าตอนต่อไปเนี่ยจะมีคอนเทนต์อะไรที่มีประโยชน์กับทุกๆคน จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะ ก็สวัสดีค่ะ